เรื่องเวรเรื่องกรรมที่จะเล่าให้ฟังเป็นเรื่องแรกวันนี้ท่านผู้ฟัง เรื่องนี้คุณถนอมเป็นคนเล่าให้ฟังบอกว่ายายเป็นคนเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่ง ยายเล่าว่าที่หมู่บ้าน ของเรานะก่อนนั้นนะมีคนรวยอยู่คนหนึ่งเป็นผู้ชายวัยกลางคน แกมีเมียแต่ไม่เคยมีลูกเลยแม้แต่คนเดียว สองผัวเมียก็ทุกข์ใจกันมากเพราะว่าไม่มีคนรับมรดกที่สู้อุตส่าห์ ทำมาหากิน เก็บออมเอาไว้ตั้งเยอะแยะ มรดกทรัพย์สินต่างๆส่วนใหญ่ก็เป็นที่ไร่ที่นาละ คนบ้านนอกอะ ทีนี้วัยยิ่งล่วงเลยเข้าไปถึง50กว่าปีแล้วก็ยิ่งเสียใจเพราะว่าจะหมดหนทางมีลูกของตัวเองแล้ว ก็เลยหันหน้าหารือกันจะต้องหาเด็กมาเลี้ยงเป็นลูกสักคน ก็พากันมองไว้ที่หลานๆหลานๆมีอยู่หลายคนลูกพี่ๆน้องๆแหละ พอตกลงกันแล้วก็ไปเอ่ยปากขอกับพ่อแม่เด็กพ่อแม่เหล่านั้นก็ไม่ขัดข้องแต่ว่าเด็กๆสิต่างไม่ยอมจากพ่อแม่ของตัว ไม่ว่าจะเอาอะไรล่อก็ตามก็ยังอยากจะเป็นลูกของพ่อแม่อยู่อย่างเก่าแหละ ทีนี้ก็เลยผิดหวังกันมากอ่อนอกอ่อนใจอ้อนวอนขอร้องยังไงก็ไม่ได้ผลก็เลยต้องเลิกล้มความตั้งใจ ก็บ่นกันว่าทำไมถึงเป็นอย่างนี้ทำเวรทำกรรมอะไรเอาไว้หนอทำไมหลานๆถึงได้ไม่เห็นอกเห็นใจบ้างเลย ด้วยความรู้สึกน้อยใจก็บ่นกันทั้งผัวทั้งเมีย ก็คิดมากกับผมงอกขาวโพลนเต็มหัวเลยทีนี้มองดูแก่หนักเข้าไปอีกผิดหูผิดตา ใครเห็นใครก็ทักแกไปทำอะไรมาถึงได้ดูแก่ไปอย่างเงี้ย ทีนี้สองผัวเมียเนี่ยเมื่อมีทางออก ก็หันหน้าไปหาพระเพื่อความสบายใจ หลวงพ่อ รูปหนึ่งท่านก็เตือนสติให้ตัดใจ ไม่เก็บเรื่อง หาทายาทอะไรเนี่ยมาคิดให้ปล่อยใจตามสบายไม่ต้องไปแบกรับความกลัดกลุ้มหนักอึ้งอะไรเอาไว้ กลับมาจากหาพระแล้วคนเป็นผัวก็เกิดความคิดอย่างหนึ่งแวบเข้ามาในหัวสมองแต่ว่าไม่บอกให้เมียรู้ ไปมีเมียใหม่ที่หมู่บ้านใกล้ๆกันนะ เมียจับได้สิทีนี้ เขาก็อ้างว่าที่ทำลงไปเพราะว่าต้องการจะมีลูกเมียไม่พอใจแต่พูดมากก็ไม่ได้เพราะว่าตัวเองก็ไม่อาจจะมีลูกได้ หลังจากนั้นมันก็เกิดเรื่องแปลกขึ้นมาว่าเมียใหม่คนนี้เกิดตั้งท้องเพราะว่ายังสาวอยู่มากยังอยู่ในวัยเจริญพันธุ์ เขาก็รักหลงเมียคนนี้มากแล้วก็รักลูกมาก แต่เมียหลวงก็ไม่พอใจเกิดความอิจฉาริษยาโกรธแค้น คิดหาทางทำอะไรสักอย่างเพื่อระบายความโกรธเคือง ผัวที่จากไปอยู่กับเมียน้อยก็ไม่ค่อยได้กลับมาเยี่ยมบ้านนะมัวแต่ไปหลงอยู่ทางบ้านโน้นน่ะ เมียหลวงก็เลยวางแผนเอาไว้ในใจ เด็กที่เกิดมาลูกเมียน้อยเนี่ยเป็นเด็กผู้ชายหน้าตาน่ารักน่าชังเกือบจะขวบนี่อยู่แล้ว เมียหลวงแอบไปขโมยเด็กคนนั้นมาในระหว่างที่แม่ของเด็กเข้ามาในครัวเพื่อจะกินข้าวมื้อกลางวันก็ทิ้งลูกเอาไว้ในเปล พ่อเด็กก็มัวแต่ไปซื้อยาให้ลูกเพราะว่าเด็กตัวร้อนมา2 วันแล้ว ทีนี้พอเมียหลวงนี่ได้เด็กมาก็นำไปที่หนองน้ำกว้างใหญ่ที่อยู่หลังหมู่บ้านนะที่นั่นมันเงียบ ไม่มีคนสัญจรผ่านไปมาแล้วก็ยังมีต้นไม้ใหญ่น้อยยืนต้นอยู่ตามรอบๆหนองน้ำด้วย เด็กไม่ได้ร้องสักแอะเดียวเพราะว่ากำลังหลับไหลอยู่ในอ้อมกอดแล้วก็กำลังไม่สบายด้วย เมียหลวงก็ไปที่นั่นชั่วแวบเดียวก็กลับมาด้วยมือเปล่าไม่ได้อุ้มเด็กกลับมาแต่อย่างใดเสร็จแล้วนางก็รีบกลับไปบ้านทำไม่รู้ไม่ชี้ ทางบ้านของเด็กพอแม่ออกมาจากครัวไม่เห็นลูกชามข้าวหลุดมือเลย เรียกหาผัวก่อนเพราะนึกว่าผัวอุ้มไป แต่ไม่มีแม้แต่เงาของผัวไม่มีเสียงตอบผัวไม่ได้อยู่ที่บ้านนะเขายังไม่กลับ เมียน้อยนี่ก็ตามหาลูกถามคนนั้นถามคนนี้ไม่มีใครเห็นอะไรเลย พอดีผัวกลับมาพอรู้เรื่องก็ตกใจกันใหญ่ก็ตามหากันอย่างวุ่นวายโกลาหลแต่ก็ไม่เจอ จนหลายวันต่อมาถึงได้พบ คนไปเจอว่าเด็กน้อยนี่กลายเป็นศพลอยน้ำอยู่ในหนองน้ำนั้นหนองน้ำห่างจากบ้านตั้งเกือบกิโลเมตรเด็กจะไปได้ยังไงโดยไม่มีใครนำพาอุ้มไป ความบาดหมางนี่เป็นเรื่องที่คิดกันก่อนเลย ขัดแย้งกับใครไว้บ้างพ่อแม่ไปทำอะไรให้ใครเจ็บใจหรือเปล่า นี่เองเขาก็เลยเพ่งเล็งไปที่เมียหลวง ผัวไปถามเมียหลวงก็ส่ายหน้าไม่รู้ไม่เห็นอะไรด้วยนี่ นางบอกอย่ามาหาเรื่องให้นะไม่ทำอยู่แล้วเรื่องพันอย่างนี้ ก็ไม่มีหลักฐานอะไรจะเอาผิดกันเมียหลวงได้แต่ผัวแน่ใจเมียหลวงนั่นแหละทำ เรื่องราวก็ค่อยๆเงียบหายไปนะ ทีนี้ผัวกับเมียใหม่ก็พยายามจะมีลูกกันอีกแต่ก็ไม่เป็นผล ตอนหลังก็กลับมาอยู่กับเมียหลวงเพราะว่าเมียน้อยตั้งแต่เสียลูกไปก็คล้ายๆจะเป็นโรคประสาทด้วยความเสียใจที่สุดในชีวิตน่ะก็ทำให้กลายเป็นคนอารมณ์ร้ายโมโหฉุนเฉียวด่าทออย่างไม่มีเหตุไม่มีผลผัวก็เลยอยู่ไม่ได้กลับไปหาเมียเก่า นี่เมียหลวงก็สะใจอย่างยิ่งที่เขาหวนกลับมา เมียหลวงก็ทำเป็นเอาอกเอาใจเขาต่างๆนานา แต่โดยแท้จริงละเมียหลวงนี่เกลียดผัวเข้ากระดูกดำเลยเจ็บใจที่เขาทอดทิ้งนางไป ก็คิดอยู่ตลอดเวลาว่าจะทำยังไงกับเขาดีเพราะว่า ผัวตอนนั้นนะเปรียบเสมือนลูกไก่ในกำมือแล้วจะทำยังไงก็ย่อมได้แล้วก็ใครจะมารู้ แล้วสิ่งที่เมียหลวงทำก็ไม่มีใครรู้จริงๆแต่ผลมันก็ออกมาปีเดียวเท่านั้นหลังจากคืนสู่เหย้าเนี่ยผัวนี่ผอมแห้งแรงน้อยจงเรื่อยๆจนคนพูดกันว่า อิตาผัวนี่สงสัยจะโดนผีปอบมันเข้าสิงกินข้างในหมดแล้วมั้งมันถึงได้ผอมขนาดนั้นน่ะหน้าตาก็ซีดซีดเหี่ยวไปทั้งตัว ทีนี้เมียหลวงก็เป็นเดือดเป็นร้อนเหมือนกันเที่ยวหาอยู่หายามารักษาแต่ไม่ได้ผล แล้วต่อมาผัวก็ตายไป โดยที่นางก็ร้องไห้เพ้อพูดถึงความรักที่มีต่อผัวไม่ขาดปาก ตอนเผานี่เมียหลวงเป็นลมสลบเหมือดไปข้างๆเมรุนั่นแหละ เมียหลวงโศกเศร้าอยู่นานเป็นปีๆแต่แล้ววันหนึ่งก็ค่อยๆคลายจากความเสียอกเสียใจเพราะว่ามีคนแอบได้ยินนางร้องเพลงอยู่ในบ้าน อีกไม่นานต่อมา เมียหลวงก็เปลี่ยนเป็นคนอารมณ์ดีร่าเริงแจ่มใส จนญาติพี่น้องแปลกใจ ไปโน่นมานี่ใช้เงินใช้ทอง ใครจะไปเที่ยว ที่ไหนไปทั้งนั้นไปเขมรไปลาวซื้อข้าวของมาอวดใครต่อใคร แต่ไม่ค่อยจะไปไหว้พระทำบุญอะไร อยู่มาวันหนึ่งรถจะไปเที่ยวเกิดอุบัติเหตุพลิกคว่ำตกลงไปข้างทางผู้โดยสารหัวร้างข้างแตกกันไปหลายคน แต่ก็ คนอื่นไม่มีใครเป็นอะไรกันมากมีแต่เมียหลวงคนเดียวที่สมองกระทบกระเทือนมากจนความจำเลอะเลือน พูดจาแปลกๆทำอะไรแปลกๆบางครั้งญาติพี่น้องก็จำไม่ได้ เป็นใครก็จำไม่ได้ทั้งนั้นแต่บางทีก็จำได้นะได้มั่งไม่ได้มั่ง เรื่องราวเก่าๆก็เลือนเลือนเลอะเลอะ ญาติพาตัวไปรักษาที่ต่างๆนี่หมดเงินไปไม่ใช่น้อย แต่สติก็ไม่กลับคืนดีชอบนั่งเมออยู่หน้าบ้านมองไปไกลๆแล้วก็พูดคนเดียว แต่โดยมากเมียหลวงนี่มักจะพูดถึงผัวที่ตายไปแล้ว ว่าเขากลับมาที่บ้าน แต่บางครั้งก็บอกว่าเขาหายไปทำไมไม่กลับมาสักทีก็ร้องไห้คร่ำครวญ ว่าคงจะไปอยู่กับเมียน้อยต่อว่าต่อขานตัดพ้อว่าเขาเป็นคนใจร้ายใจดำ ใช้หลังมือป้ายเช็ดน้ำตาจนแห้งแล้วก็เอ่ยปากอาฆาตมาดร้าย กูจะฆ่ามึงให้ตายเนี่ยไอ้หวังมึงทำกูเจ็บแสบนักคนอย่างมึงอยู่ไปก็รกหูรกตา เสร็จแล้วพอวันหนึ่งก็พูดบอกไอ้เด็กเวรตายจะได้ก็ดีพ่อแม่มึงมันทำกูเจ็บนัก การที่เมียหลวงเพ้อพูดออกมาอย่างนี้ก็ทำให้ชาวบ้านเขาอยากจะรู้อยากเห็นกัน ว่าไอ้เรื่องจริงๆนะมันเป็นยังไงก็สงสัยกันมานานแล้ว แล้วพูดกันว่าเนี่ยนางเมียหลวงเนี่ยสงสัยจะเป็นคนฆ่าเด็ก มีบางคนก็เลียบเคียงไปถามจะให้เมียหลวงเล่า แต่ว่าถูกเมียหลวงนี่เอาไม้ไล่ฟาดจนหนีกระเจิงก็ตะโกนกลด่าเสียเสียหายหายอย่ามาหาเรื่องให้กูนะ มึงไปไกลๆเชียวเป็นอย่างนี้ล่ะ พอมีคนไปถามแกก็จะรู้สติขึ้นมาทันทีจะไม่ยอมพูดอะไรที่มันเป็นการจะทำให้ตัวเองเดือดร้อนเสื่อมเสีย อยู่มาวันหนึ่งเมียหลวงนี่อยากจะกินแกงส้มผักบุ้งก็พายเรือไปเด็ดผักบุ้ง ที่แม่น้ำหน้าบ้านมันกว้างแล้วน้ำกำลังขึ้นเต็มเปี่ยมตลิ่งปรากฏว่าท่าไหนไม่รู้เรือเกิดพลิกคว่ำ นางจมน้ำเกือบตายดีแต่ว่ามีคนเห็นแล้วช่วยเอาไว้ทันแต่ก็สำลักน้ำจนย่ำแย่เลย รอดชีวิตมาได้ ก็มาเล่าบอกว่า แกโดนเด็กฉุดขารั้งเอาไว้ ตัวแกนะว่ายน้ำเป็นตั้งแต่เด็กแล้ว แต่ว่าเด็กที่อยู่ในน้ำมันจะฆ่าแกมันจะเอาชีวิตแก มีคนถามว่าเด็กที่ไหน แล้วก็ นางเมียหลวงเนี่ยก็บอกว่าก็เด็กนั่นไงลูกเมียน้อยอะแหละ มีคนถามว่าแล้วทำไมเด็กต้องการชีวิตแกล่ะ ยายเมียหลวงนี่ก็สะดุ้งบอกไม่รู้ หลังจากวันที่เกือบจะจมน้ำตายทีนี้ก็สงบลงบ้างไม่เพ้อพูดพล่ามคนเดียวดูเหมือนสติจะคืนกลับมามักจะนั่งเงียบๆครุ่นคิดอยู่ไม่รู้ว่าคิดเรื่องอะไร แต่แล้ววันเวลามันก็ทำให้ เมียหลวงนี่แก่ตัวลงเรื่อยๆโรคภัยไข้เจ็บก็มาเยือนมาเกาะกิน เหมือนกับเป็นกรรมที่ตามมาสนองเจ็บป่วย3วันดี4วันไข้ เงินก็มีแต่ไม่ยอมไปหาหมอ บอกแต่ว่าเป็นเองก็หายเองว่าอย่างนั้น แต่เห็นได้ชัดว่ามันไม่ได้เป็นอย่างนั้นมันไม่ใช่ว่าเป็นเองแล้วจะหายเองมันยิ่งเป็นมากขึ้นกว่าเก่ามากขึ้นเรื่อยๆ อยู่มาวันหนึ่งก็ล้มหมอนนอนเสื่อ ญาติต้องมาอยู่ช่วยพยาบาล นะนางเมียหลวงนี่ก็คงจะรู้ตัวว่ามันใกล้จะถึงวาระสุดท้ายของตัวแล้วก็เลยยกสมบัติต่างๆให้หลานแต่ละคนแบ่งๆกันไป หลานๆก็ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาพยาบาลที่บ้านนอนเป็นเพื่อน แกก็พูดคุยกับหลานๆเป็นเชิงตักเตือนว่าอย่าสร้างเวรสร้างกรรมเพราะว่ามันจะทำให้ไม่สบายกายไม่สบายใจทำอะไรเอาไว้คนอื่นไม่รู้แต่ตัวของตัวเองย่อมจะรู้ดีแล้วเสร็จแล้วแกก็พูดบอกว่าที่แกไม่มีลูก ก็เป็นคงจะเป็นเพราะว่าเมื่อชาติก่อนโน้นนะได้ทำเวรทำกรรมอะไรเอาไว้สักอย่าง เด็กถึงไม่มาเกิดในท้อง คนที่ไม่มีลูกก็ต้องลำบากอย่างตัวแกเนี่ย เสร็จแล้วก็ยังพูดอีกว่าชาตินี้ตัวแกเองก็ทำกรรมเอาไว้อีกมากเป็นกรรมหนัก แต่บอกไม่ได้ว่าทำอะไรเอาไว้บ้างถ้าเล่าไปหลานๆก็คงจะพากันรังเกียจขยะแขยงในตัวแกจนหมดความนับถือไปเองว่าอย่างนั้น ระหว่างเจ็บป่วย นางเมียหลวงนี่ก็ได้รับความทุกข์เจ็บปวดทรมานอย่างสาหัสนะ ทีนี้แต่ก็ยอมตายแล้วล่ะรู้ตัวว่าหมอรักษาไม่หายต้องตายอยู่แล้วแม้ว่าจะมีเงินมีทองมากขนาดไหนก็ไม่อาจจะยื้อยุดฉุดรั้งชีวิตเอาไว้ได้ หลังจากที่เมียหลวงนี่ตายลงญาติญาติได้พบยาเบื่อหนูเป็นสิบสิบซองอยู่ในบ้านบางซองฉีกใช้ไปแล้วซองที่ฉีกใช้แล้วพบอยู่ข้างห้องครัวซ่อนไว้หลังตู้เก็บกับข้าว ก็เลยเดาเอาว่า เมียหลวงเนี่ย คงจะใช้กับผัวก่อนที่ตาย คือใส่ข้าวให้กินเนี่ยทีละหน่อยละหน่อยร่างกายทรุดโทรมจนกระทั่งหมดลมไปในที่สุดนะ นี่เรื่องนี้ยายคุณถนอมเล่าให้ฟัง พูดว่าคนที่ทำกรรมเวรเอาไว้ชีวิตจะอับเฉาไม่มีความสุขหรอกเจ็บป่วยหม่นหมองทุกข์ทรมานจนวันตาย อย่าได้คิดไปทำเวรทำกรรมเป็นอันขาดทีเดียวครับเดี๋ยวพักสักครู่ครับ สมัยเมื่อ 10-20 ปีก่อนโน้น ที่หมู่บ้านของคุณนิวัฒน์ในสมัยก่อนนั้นก็มีอยู่คนหนึ่งชื่อจำเนียนไปท้องกับใครมาไม่รู้ แต่จริงๆแล้วตัวนางจำเนียนเองก็ต้องรู้ดีแต่ไม่บอกใครเท่านั้นแหละ คลอดลูกออกมาก็เลยไม่มีพ่อ เด็กไม่มีพ่อเติบโตขึ้นมาเป็นเด็กผู้ชาย ญาติพี่น้องไม่อยากจะนับญาติกับนางด้วยเพราะว่านางเป็นคนที่นำความเสื่อมเสียอับอายขายขี้หน้ามาสู่วงตระกูล เด็กคนนี้ก็เลยไม่ค่อยได้รับความรักความเอาใจใส่จากแม่มากนักปล่อยปละละเลยเลี้ยงเหมือนไม่เลี้ยง จะหิวจะอิ่มนางก็ไม่อีนางขังขอบเท่าไหร่ ชาวบ้านก็เห็นกันว่าวันๆเด็กชายก็เที่ยววิ่งเล่นตะลอนตะลอนไปเข้าบ้านโน้นออกบ้านนี้ เขากินข้าวกันบางทีก็ได้อาศัยกินกับเขาไปด้วย คนที่เมตตาเด็กก็มีอยู่เยอะแยะไป แต่คนที่รังเกียจเด็กก็มี หาว่าเป็นลูกไม่มีพ่อหาว่าแม่เด็กไม่ดีเป็นคนใจง่าย เรื่องพ่อของเด็กก็เดากันมากว่าน่าจะเป็นคนนั้นน่าจะเป็นคนนี้ แต่ดูเหมือนว่าผู้ชายเหล่านั้นก็ไม่ได้ใส่ใจเด็กที่ชาวบ้านคิดว่าเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของเขา บางคนว่านางน่าจะได้กับพวกเลี้ยงวัวที่ต้อนวัวข้ามทุ่งมาเลี้ยงอยู่ในท้องทุ่งกว้าง แต่บางคนก็ว่าน่าจะได้เสียกับคนเลี้ยงเป็ดไล่ทุ่งเพราะเห็นนางไปเที่ยว หาเก็บผักบุ้งอยู่แถวแถวนั้น อีกคนก็สันนิษฐานว่าจะต้องเป็นลุงคนหนึ่งเพราะว่าเห็นพูดจาหยอกเย้านางอยู่เสมอ บางคนซ้ำร้ายกว่านั้นหาว่านางได้เสียกับผู้ชายที่เป็นญาติของนางเอง ก็พูดกันไปไม่มีใครรู้แน่ชัดสักคนเดียว แต่อยู่มาวันหนึ่งเด็กน้อยน่าสงสารนั่นก็เกิดจมน้ำตาย ทีแรกก็คิดกันอย่างนั้นแต่ว่าภายหลังมีบางคนพูดว่าเด็กไม่ได้ตายเองแต่มีคนฆ่า เอาละสิใครจะฆ่าเด็กอะ ไม่ใช่ใครที่ไหนอะเขาว่าเป็นแม่ของเด็กชายเองอะเป็นผู้จับเขากดน้ำจนขาดใจตาย มีคนแอบเห็นแต่ว่าไม่กล้าพูดในตอนแรก แล้วก็มาเปิดเผยในภายหลังเพราะว่าผีเด็กมาขอร้องให้พูดความจริงเรื่องก็เลยออกมาในลักษณะแบบนี้ คนที่เห็นนะเขาเล่าว่าเขาอยู่ใกล้ๆได้ยินเสียงเด็กร้อง ก็ไปดูก็เห็นนางกำลังจับลูกกดน้ำอยู่ในบึงน้ำหลังหมู่บ้าน ทีแรกก็ไม่นึกว่านางจะฆ่าลูกแต่คิดว่าคงจะจับลูกอาบน้ำแล้วเด็กคงดื้อไม่ยอมอาบก็เลยต้องออกแรงบังคับกัน แต่พอเรื่องมันออกมาอย่างนี้ก็มีแต่คนสาปคนแช่งให้ตายหวงตายห่าให้มีความเป็นอยู่ต๊อกต่อยลำบากยากจนไม่รู้จบรู้สิ้น แล้วนางก็เป็นอย่างนั้นจริงๆยากจน พ่อก็ตายแม่ก็ตายอยู่คนเดียวในบ้าน ตอนนั้น อายุนางจำเนียนนี่เกือบจะ30แล้วหล่อนหน้าตาพอใช้ได้แต่ว่าไม่มีผู้ชายมาชอบนางเลยก็เลยเป็นแม่ม่ายอยู่ จนวันหนึ่งนางก็ตัดสินใจว่าจะไม่อยู่ที่หมู่บ้านนี้อีกแล้ว ก็รวบรวมเงินได้ก้อนหนึ่งแล้วเข้ากรุงเทพโดยอาศัยพักกับคนงานบ้านเดียวกันที่เขาไปทำงานอยู่กรุงเทพก่อนหน้านั้น งานแรกที่ได้ไปทำงานก็เป็นคนล้างจานที่ร้านอาหารก็นับว่าดีแล้วเพราะว่าที่นั่นมีข้าวกินส่วนที่พักเนี่ยอยู่ฟรี ในภายหลังเมื่อเจ้าของร้านเห็นว่านางเป็นคนไว้ใจได้ นางก็ได้พักอยู่ที่ร้านด้านหลังมีห้องอยู่เขาให้ช่วยดูแลร้านด้วยหลังจากร้านปิดแล้ว พวกพ่อครัวแม่ครัวก็ต่างสงสารนางเท่าที่ นางจำเนียนเล่าให้พวกเขาฟังก็คือผัวทิ้งแล้วลูกก็ตาย พ่อแม่ก็ตายหมดแล้วไม่มีใครเลย พ่อครัวคนหนึ่งเขาเป็นพ่อม่ายเมียตายมีลูกติด2 คนโตแล้ว ก็มีท่าทีมาชอบพอนางจำเนียน นางจำเนียนก็บอกกับเขาว่านางเป็นคนไม่ดีอย่ามาชอบเลยจะทำให้เขาผิดหวัง เขาก็ดื้อรั้นพูดว่าก็เขาเห็นอยู่ว่านางไม่ใช่คนเลวร้ายอะไรเป็นคนดีซะด้วยซ้ำก็นางก็บอกเขาไปตรงๆว่านางเป็นคนไม่ชอบเด็กหรือพูดตรงๆก็คือนางเกลียดเด็กนั่นเอง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขาก็ไม่คิดจะมีลูกอีกแล้วมี2 คนก็พอเขาว่าอย่างนั้น พ่อครัวที่ดื้อรั้นก็วอนขอความรักจากนางจำเนียนวันแล้ววันเล่า นางก็ใจแข็งมากตอบว่าไม่อย่างเดียวเท่านั้นนะไม่เคยโอนอ่อนผ่อนตามเลยเขาชวนไปไหนก็ไม่เคยไป ฝ่ายพ่อครัวพ่อไม้นั้นก็ยิ่งบ้าคลั่งในความรักรุ่มหลงมากยิ่งขึ้น ลั่นปากว่าจะต้องเอานางจำเนียนเป็นเมียให้จงได้แล้วก็จะไม่ยอมให้นางตกไปเป็นของชายใดเป็นอันขาดเอาแล้วสิเกิดบ้ารักขึ้นมาซะแล้ว เขาหึงมากหวงไม่ให้ผู้ชายคนไหนมาพูดมาคุยด้วย เขาก็อายุราวๆประมาณสัก45 ปีแต่ว่ากลับทำ เหมือนกับหนุ่มวัยรุ่นเลือดร้อน จำเนียนก็หาทางหลีกเลี่ยงเขาแม้ว่านางรู้ว่าเขาจะรักนางจนหัวปักหัวปั๊มก็ตาม นางก็บอกเฒ่าแก่ว่านางจะขอลาออกเพราะว่าพ่อครัวที่ชื่อสมพงษ์เนี่ยหึงหวงนางมาก แต่นางไม่ชอบเขาเลยนางจะขอไปทำงานที่อื่น เฒ่าแก่ก็กลับเห็นดีเห็นงามอยากจะให้ทั้งสองแต่งงานกันเพราะถือว่าเป็นคนดีทั้งคู่ ได้คนดีอยู่ในร้านถึงสองคนแล้วก็ยิ่งได้เป็นผัวเมียกันก็ยิ่งจะดีใหญ่จะเจริญเฒ่าแก่ก็ขอร้องแกมบังคับให้จำเนียนตกลงปลงใจแล้วก็บอกว่าสมพงษ์นะเขาเป็นคนดีนะ เขาทำงานที่ร้านมาเป็น10 ปีแล้วไม่เคยมีปัญหาอะไรเลยขยันขันแข็งฝีมือดีรับผิดชอบงานดีเยี่ยม จำเนียนไม่ได้ยินดีแต่งงานกับสมพงษ์เลยแต่ว่าขัดเฒ่าแก่กับอาซ้อไม่ได้ นายสมพงษ์พ่อครัวก็เลยสมใจอยากได้แต่งงาน ที่เฒ่าแก่กับอาซ้อจัดการให้ที่ร้านนั่นเองหลังจากที่ปิดร้านแล้วเลี้ยงฉลองกันภายในร้านจัดงานให้เป็นของขวัญแก่คนทั้งคู่บ่าวสาว แต่งงานแล้วก็มีปัญหาตามมาเพราะว่าจำเนียนไม่ยอมหลับนอนกับสมพงษ์ งานแต่งผ่านไปตั้งเกือบ5 เดือนแต่เจ้าบ่าวยังไม่ได้สมสุขกับเจ้าสาวเพราะเจ้าสาวไม่ยอม อ้างว่ากลัวท้อง เขาให้กินยาคุมจำเนียนก็ไม่ยอมกินให้ไปคุมกำเนิดวิธีอื่นนางก็ไม่ตกลง ทีแรกมันเป็นความลับแต่ทีหลังก็เปิดเผยโดยสมพงษ์พ่อครัวหนุ่มใหญ่เปิดอกเล่าให้เฒ่าแก่ฟัง เฒ่าแก่เกาหัวแกรกแกรกทำไมมันยุ่งยากลำบากอย่างนี้วะ กล่อมให้จำเนียนยอมแต่งงานกับพ่อครัวได้แล้วก็นึกว่าจะหมดปัญหา แต่เรื่องนี้อาซอเป็นคนพูดกับจำเนียนเองถามไถ่ว่าทำไมถึงไม่ยอมมีอะไรกันนายสมพงษ์ นางตอบว่านางกลัวมากในเรื่องแบบนี้ นางร้องไห้ อาซอก็ปลอบนางก็เล่าให้ฟังว่าเคยถูกผู้ชายปล้ำจนเสียทีแล้วก็เกิดท้องออกลูกที่ไม่มีพ่อ ชาวบ้านนี่รังเกียจสาปแช่งนางเหมือนกับเป็นหมาขี้เรื้อน นางก็เข็ดขยาดไม่อยากจะมีความยุ่งยากอย่างนั้นอีกแล้ว อาซอก็ปลอบโยนอธิบายต่างๆนานาว่ามันจะไม่เป็นอย่างนั้นอีกแล้ว สมพงษ์พ่อครัวเขาเป็นคนมีความรับผิดชอบ ถ้ามีท้องเขาก็จะเป็นพ่อของเด็กแล้วก็จะไม่มีใครว่าอะไรนางได้อีกมีแต่จะดีใจกับนางที่มีลูกกับเขา แต่ถ้าไม่อยากมีลูกก็กินยาคุมฉีดยาคุมก็ได้ป้องกันได้หลายอย่าง ลงท้ายสมพงษ์ก็ต้องเป็นคนซื้อยาคุมให้จำเนียนกินเอง แต่ด้วยความที่ ไม่รู้ ของนางเนี่ยกินผิดผิดพลาดพลาด คงจะหลงลืมไปบ้างก็ทำให้เกิดท้องขึ้นมา จำเนียนก็หวาดกลัวมากพอไปตรวจรู้ว่าท้องหนีออกจากบ้านเลย สมพงษ์ตามหาอยู่เกือบเดือนถึงได้หาเจอไปร่อนเร่อยู่ตามข้างถนนลำบากลำบนแสนสาหัส พาตัวกลับมาที่บ้านของเขาเขาพบว่าจำเนียนมีอาการเหมือนกับคนครึ่งบ้า สติไม่อยู่กับตัวเพ้อเพ้อมีความหวาดกลัวผู้คนใครพูดเสียงดังนางจะกลัวมากถึงก็วิ่งหนีเตลิดไปต้องไปไล่ตามกลับมา เขาพาตัวเข้าไปรักษาในโรงพยาบาลอาการก็ค่อยๆดีขึ้น จนรู้ประสาก็พากลับบ้าน ท้องโตขึ้นทุกวันเมื่อคลอดลูกออกมาเป็นทารกก็ไม่สมประกอบลำตัวเล็กลีบแขนขาเล็กนิดเดียว พอนางเห็นลูกก็หนีออกจากโรงพยาบาลไปหนีไปอยู่ที่ต่างๆนานเกือบปีแล้วถึงได้กลับบ้านเกิดโดยไม่รู้ว่าลูกของนางหลังจากคลอดได้ 2-3 วันก็ตายไป แล้วสมพงษ์ก็เอาแต่ตามหานางจนพลิกแผ่นดิน เขามาเจอว่านางอยู่ที่บ้านอ้อนวอนให้กลับไปอยู่ด้วยกันอีกนางก็ไม่ยอม และเพื่อนบ้านก็เล่าเรื่องต่างๆที่นางทำเอาไว้ให้ฟัง สมพงษ์ก็ยังไม่ยอมกลับเขาต้องการตัวนางอย่างจริงใจไม่ว่าจะเป็นยังไงเขาก็รักอ่ะ เขาถึงกับใช้ยาสลบกับนางแล้วก็นำตัวใส่รถกลับไปที่บ้านของเขา พอนางฟื้นรู้ว่าตัวเองอยู่ที่ไหนก็อาละวาดพังประตูหนีออกมาได้ คราวนี้หายสาบสูญไปยังไม่กลับไปที่หมู่บ้านถิ่นเกิดอีกเลย สมพงษ์ก็ตามหา ไปที่บ้านเกิดของนางอยู่เป็นช่วงๆแล้วสั่งคนเอาไว้ว่าถ้าเจอนาง ได้ข่าวนางหรือว่านางกลับบ้านให้ส่งข่าวบอกเขาด้วยเขาจะมารับนางกลับไปอีกแต่ว่านางหายสาบสูญไปเลยตั้งแต่วันนั้นครับโดยไม่มีใครเจออีกเลย